อ่ะโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย True Move จำนวน หก ตัวด้วยกันเลยนะครับวันนี้โอเคครับคำแนะนำก่อนสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิมศูนย์บาทนั่นเอง เพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
ครับเพื่อนๆตัวแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็หนึ่งวันนะครับผม ไม่เสียค่าบริการนะครับ ก็ลองไปสมัครลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคเราไปดูตัวที่สองเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่สองนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนห้ากิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็ห้าวันนะครับผมโอเค ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่สามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวันนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่สี่นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสี่สี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสามกิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่ห้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสี่สี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสามกิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวันนะครับผม ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม ไม่เสียค่าบริการแน่นอนนะครับผมโอเคเราไปดูตัวที่หกเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่หกนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมแล้วแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ